สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับรายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านท่าแฉลบ ตำบลบางกระจะ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ ที่นี่มีวัดคาทอลิกแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดธรรมาสนักบุญเปโตร หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 70 ปีที่แล้ว หมู่บ้านแห่งนี้มีท่าเรือที่สำคัญ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมและการแลกเปลี่ยนสินค้า มีเรือบรรทุกสินค้าเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อทำการแลกเปลี่ยนสินค้าไปยังตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีความคึกคักแล้วก็มีความเจริญเติบโต ทางด้านเศรษฐกิจ ครอบครัวคริสตชนหลายครอบครัว ที่ตั้งรกรากอยู่ที่ชุมชนแห่งความเชื่อวัดอารักขเทวดาแหลมประดู่ ได้เริ่มทยอยกันย้ายมาตั้งรกรากที่นี่เพื่อทำการประมงแล้วก็ทำการค้า ทำให้จำนวนคริสตชนที่หมู่บ้านท่าแฉลบแห่งนี้มีจำนวนมากยิ่งขึ้น ซึ่งพวกเขาได้รวมตัวกันสวดภาวนา โดยที่มีพระสงฆ์เดินทางมาจากวัดอารักขเทวดาแหลมประดู่มาถวายมิสาให้เป็นระยะณบ้านของนายบองและนางเฮียงสุภศรีครับ ประมาณปีคริสตศักราช 1862 สมัยที่คุณพ่อร็อกสนิทวรศิลป์เป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสที่วัดจันทบุรี ท่านได้มอบหมายให้กับคุณพ่ออเล็กซานเดอร์วิจิตรมาเป็นผู้ดูแล ชุมชนคริสตชนแห่งความเชื่อแห่งนี้นะครับ คุณพ่อ วิจิตรไตรภพก็ได้เริ่มสร้างวัดหลังแรกด้วยไม้ อาศัยนายช่างทหารชาวอเมริกัน เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา โดยสร้างวัดหลังแรกนี้บนที่ดินที่ได้รับการบริจาคมาจากสัตบุรุษคนหนึ่งที่ชื่อว่านายสงกรานต์ครับ ปีคริสตศักราช 1986 คุณพ่อเอลเยนบุญชูระงับพิษมาเป็นคุณพ่อ เจ้าอาวาสที่นี่ วัดหลังแรกที่สร้างด้วยไม้นั้นก็มีอายุ 25 ปี มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลา คุณพ่อจึงได้ริเริ่มโครงการสร้างวัดหลังที่สอง ก็คือวัดหลังปัจจุบันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ซึ่งมีพิธีเปิดและเสกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1986 ปัจจุบันวัดหลังนี้มีอายุ 36 ปีแล้วนะครับ และเมื่อปีคริสตศักราช 2012 ชุมชนแห่งความเชื่อแห่งนี้ ก็ได้เฉลิมฉลองอายุของชุมชนที่มีอายุ 50 ปี นับตั้งแต่วัดหลังแรกที่สร้างขึ้นนะครับ และก็ยังฉลองอายุของตัววัดแห่งนี้ ซึ่งมีอายุ 25 ปีด้วยเช่นเดียวกันครับ ธรรมาสนักบุญเปโตรย้ำเตือนข้อคำสอนที่ว่า อำนาจของนักบุญเปโตร และบรรดาพระสันตะปาปาผู้สืบตำแหน่งต่อจากท่านนั้น กระทำในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของพระศาสนาจักร ทรงดูแลปกป้องพระศาสนาจักรให้ดำเนินไป ด้วยอำนาจของพระองค์ ดังนั้น ประตูนรกหรือว่าสิ่งชั่วร้ายอำนาจที่ไม่ดีต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพระองค์ได้ ซึ่งทรงเป็นหลักประกันให้กับพระศาสนาจักร และอำนาจที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มอบให้กับนักบุญเปโตรนั้น ก็เปรียบเสมือนกับกุญแจสองดอก ดอกแรกก็คืออำนาจที่จะผูกและแก้ บนแผ่นดินนี้ ส่วนดอกที่สองนั้นก็คืออำนาจที่จะผูกและแก้ ในอาณาจักรสวรรค์นั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Saints in Chan ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ